สวัสดีครับ วันนี้อาบูบูจะมาบอกวิธีสังเกตการว่าคุณติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือยัง วิธีการสังเกตง่ายๆ ก็คือเริ่มแรกคุณอาจจะรู้สึกว่ามีไข้ ไอหรือว่าจาม
นี่เธอ
ผมไม่มีไข้นะครับ ผมมีแต่โมคนเดียว
นี่เธอเป็นคนใต้ตั้งแต่เมื่อไหร่ยะ
นอกจากจะมีไข้แล้วก็ยังต้องปวดหัว ถ้างั้นป้าเป็นหรือเปล่า เห็นป้าชอบบอกว่าปวดหัว
ปวดหัวเพราะพวกแกนั่นแหละ
ปวดหัวเพราะอาบูแน่ๆเลย
หรอ
อ้าว ไม่ใช่เหรอ เขินจุงเบย
อ๋อ แล้วอีกอย่างก็ต้องปวดเมื่อยตามตัวด้วยนะ ฮะ ป้าอีกแล้ว เห็นชอบมีแมวมานวดอยู่บ่อยๆเลย
เออคือว่านี่นะไม่ใช่การนวดแบบธรรมดานะครับ แต่เนี่ยเป็นการนวดแบบผสมผสานระหว่างการนวดแบบแมวโบราณ แล้วก็การนวดสครับผิวด้วยทรายแมวสูตรพิเศษ
ไปมาจากไหนเนี่ย ใช่ใช่ไหม
ก็ทรายแมวที่เราคุ้นเคยไงที่รัก
อีสกปรก
นอกเหนือจากนี้ส่วนใหญ่คนที่ติดเชื้อก็จะมีอาการหายใจลำบาก เจ็บคอด้วย เอ๊ะ หรือว่าเราติดแล้ว พูดฉันเจ็บคอ ใช่ใช่ใช่ผมก็รู้สึกเหมือนกันเลย
จะไม่เจ็บคอได้ไงล่ะยะก็เล่นเห่าทั้งวันทั้งคืนซะขนาดนั้น ต้องกลัวหรอกโควิด กลัวไม่มีบ้านอยู่ดีกว่า
นอกเหนือจากนี้ก็จะมีอาการท้องเสีย
เอ๊ะหญิงไม่เห็นอึบ้านนี้มานานแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าหายไปไหนหมด
อ๋อ เขากินหมดเองแหละ
อืม Oh my god Oh my god
นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังจะสูญเสียความสามารถในการรับรสและกลิ่น อ่ะ เดี๋ยวผมขอทดสอบละกัน ขออีกเม็ดได้ไหมครับ ยังไม่รู้รสเลย ขออีกเม็ดได้ไหมครับ ขออีกครับอืมรสอะไรนะขออีกครับ อีกนิดนึง
นี่สรุปลิ้นเธอไม่รับรสไม่รับกลิ่น หรือว่าเธอหิวกันแน่ยะ
<laughs> เขาหิว
นี่อาบูเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ตั้งแต่เธอเล่าเรื่องมาฉันเห็นเธอนอนตลอดเลย ท้องเสียหรือเปล่า
ฮะอาบูไม่สบายเหรอ
อ๋ออาบูไม่สบายเหรอ
ฮะ อาบูไข้ขึ้นเหรอ เปล่าเปล่า เราไม่ได้เป็นอะไรเลย เราก็แค่อ้วนเท่านั้นเอง <laughs> แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ กาดอย่าตก กาดอย่าตก
อะไรของเธอเนี่ย ต่อยมวยหรือยะกาดอย่าตกเนี่ย หญิงไม่ชอบความรุนแรงนี่ยะ บอก
เลย
นี่ยายโมคนละกาดกันเนี่ย
เขาหมายถึงต้องช่วยกันดูแลตัวเอง มีความรับผิดชอบต่อสังคม ไอ้เจ้าโควิดเนี่ย มันจะได้หมดไปสักที แล้วพวกเราก็จะได้ออกไปเที่ยวข้างนอกกับป้าไง
เย้ และที่สำคัญที่สุด อย่าซื้อเครื่องตรวจมาตรวจเองนะคะ เพื่อนๆต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลที่มีคุณหมอดูแลเท่านั้น ถึงจะได้ผลที่ถูกต้อง และก็แม่นยำที่สุด เย้ I love you all. Thank you. Thank you so much, everybody. ใช่แล้วล่ะ
เพื่อนๆต้องลองไปสังเกตอาการเหล่านี้ดูนะครับ ถ้าหากเริ่มมีอาการก็รีบไปปรึกษาแพทย์ และหากไปยังพื้นที่เสี่ยงมา ก็อย่าลืมกักตัวกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัย และเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย